สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศฝนภาคอีสานล่าสุดวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกฝนหนักฝนแห้งมาเบิ่งกันเลยว่ามีฝนอยู่ไสแน่อัปเดตพยากรณ์ให้และอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนให้ไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า พยากรณ์อากาศล่าสุดภาคอีสานมื้อนี้ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักแห้งกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งบางพื้นที่เน้นในส่วนของเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดโคราชบุรีรัมย์และกสุรินทร์ลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสจ้ะบาดนี้เฮามาเบิ่งเรดาร์ที่หนึ่งกันเลยเรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางความแห้งเพิ่มขึ้นเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมพื้นที่อำเภอศรีบุญเรืองโนนสางจังหวัดหนองบัวลำภูกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีหน้าแหวด่านซ้ายทารีหนองหินภูกระดึงจังหวัดเลยคอนสารจังหวัดชัยภูมิภูผาม่านชุมแพสีชมพูเวียงกาวหนองนาคำภูเวียงเขาสวนกวางอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นแก่ดำจังหวัดมหาสารคามลมเกาลมสับขาวคอเมืองน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ปทุมรัฐเกษตรวิสัยสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ด่านขุนทดจังหวัดโคราชอีกหนึ่งเรดาร์ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอโพนทองเสรภูมิทุ่งเขาหลวงทวัดบุรีอาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดและกะสปปลาวคลิปนี้แอดมินขอโตลาไปก่อนจ้าเดี๋ยวบ่ายแรกแอดมินจะอัปเดตให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ